รีบุตร ว่าสารีบุตรเนี่ยเข้าสมาธิตั้งแต่ปฐมฌานไล่จนถึงสัญญาเวทิตนิโรธแล้วสารีบุตรมีสติเข้ามีสติออกจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นแสดงว่าสัญญาเวทิตนิโรธใช้ในการบรรลุมรรคผลนิพพานขั้นสุดท้ายได้ เป็นคำตอบให้กับพระสูตรนี้ว่าของไทยลอกตกไปหนึ่งชื่อสมาธิแค่นั้นเองโยม ใช้คำพุทธเจ้ามาตอบคำพุทธเจ้าด้วยกันเอง พระพุทธเจ้าเนี่ยป้องกันวิธีตรงนี้มาแล้วป้องกันความเสื่อมด้วยการพูดซ้ำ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 กันไว้เยอะๆนะและบทพยัญชนะที่ซ้ำจะไม่มีการผิดเพี้ยนเวลาเปลี่ยนจะเปลี่ยนดึงมานิดนึงดึงมาหน่อยนึง ให้โยมดูเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานิดหนึ่ง การลิงก์กันระหว่างปฏิจจสุบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตาผู้เจ้าลิงก์กันอย่างนี้ <coughs> นั้นเราต้องจำบทพยัญชนะผู้เจ้าได้แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยผู้เจ้าหดตรงนี้ไปเติมตรงนี้หดตรงนี้เติมตรงนี้ นะโยมจะเห็นว่าผู้เจ้าคมคายทุกคำพูดเลยแล้วโยมจะยิ่งศรัทธาในผู้เจ้า ถ้าโยมจำบทพยัญชนะตรงนี้ได้ ตรงนี้คือ การอธิบายปฏิจจสุบาทนะเป็นแพทเทิร์นคำพูดของผู้เจ้า โยมดูนะว่าผู้เจ้าบอกว่าตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเดี๋ยวผู้เจ้าจะตัดเชื่อมไปอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยที่ตัดบรรทัดนี้ออกแล้วใส่สัพเพสังขาราอนิจจาเข้าไปแทนที่เหลือเนี่ยพูดเหมือนเดิม ลองดู <coughs> ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นอันนี้แบบฟอร์มที่โยม